ทุกคน แล้วครูน้องบอกว่ามีคนเรียกผมนะผม ใครวะ เดินเหรอครู เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆ FC ลุงป้าน้าอาทุกทุกท่านกันเลยนะครับผม อยู่กับผมใหญ่จากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะทุกคน แล้วก็วันนี้ผมก็พาน้อง ต้น
ต้น
ไม้
ไม้
ต้นไม้
ต้นไม้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม วันนี้ผมพาน้องต้นไม้จะไปหาที่นอนในป่านะทุกคนนะ ซึ่งวันเนี้ยผมยังไม่มีแผนจะหาที่นอนแบบว่ายังไม่ฟิกว่าจะนอนที่ไหนทุกคนจะพาเอาเดินหาสำรวจในป่าก่อนว่าตรงไหนน่านอนแล้วก็จะไปแคมปิ้งกันสองคนนะทุกคนนะ ก็วันนี้เล็กไม่ว่างเล็กไปธุระต่างจังหวัดนะทุกคนก็เลยมาคนเดียวกับน้องต้นไม้ไม่ใช่คนเดียวมาสองคนทุกคนกับน้องต้นไม้นะทุกคนนะ ซึ่งน้องแบบว่า <coughs> เหมือนนอนในกระต๊อบเบื่อทุกคนนะผมก็อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศเป็นสีสันให้น้องนะไปนอนในป่าแทนแล้วก็ผมก็นอนกับน้องสองคนนะทุกคน ผมก็เตรียมพวกอุปกรณ์แบบว่าไฟแช็กแล้วก็อุปกรณ์ก่อไฟมาแล้วก็เรากินข้าวจากบ้านมาแล้วทุกคนนี่ก็ประมาณ5 โมงกว่ากับ6 โมงทุกคนนะก็กินข้าวจากบ้านมาแล้ว แล้วก็จะมากินขนมกรอบแกรบหรือว่าเป็นพวกน้ำขนมในป่าทุกคนนะก็ลองท้องกลางคืนเฉยแล้วก็ผมมีเตรียมเปลมาทุกคนเปลมานอนถ้าเราแบบว่าหาห้างไม่เจอหรือว่าจะอะไรก็นอนในเปลแทนนะทุกคนนะแล้วมีเตรียมพวกเสื่อมาด้วยสำรองไว้ก่อนเผื่อนอนพื้นกันนะทุกคนโอเคเราออกเดินทางกันเลยทุกคนเดินทางไปที่จุดที่เราจะไปนอนกันทุกคนก็ไปดูข้างหน้าอีกทีจะหาที่นอนให้ได้ทุกคนนะคืนนี้ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เราสองคนนะฮะแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจฝากติดตามเพจ Facebook อีกช่องทางนะเพื่อเป็นกำลังใจอีกหนึ่งช่องทางเรานะทุกคนไปทุกคนว่าพร้อมยัง สู้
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 ไปทุกคนเดินทางครับผมไป โอเคพี่ๆครับตอนนี้ผมกับน้องต้นไม้ก็กำลังเดินหาที่พักกันนะทุกคนนะซึ่งเราจะหาทำเลที่แบบว่าอยู่ใกล้กับน้ำตก อยู่ใกล้กับลำธารนะทุกคนนะซึ่ง โหที่ได้ยินเสียงมอไซค์ทุกคนเป็นวิบากนะทุกคนที่เขามีการขับไปเที่ยวป่ากันนะทุกคนซึ่งหลายคันมากเจอมาสักครู่นะครับผมก่อนขึ้นมาบนยอดเขาบนเขานี่ก็เจอตรง ตีนเขา10-20 คันเลย เป็นแบบว่าขับ เที่ยวป่าชมธรรมชาติกันนะแล้วก็วันนี้วันหยุดด้วยทุกคนวันอาทิตย์ก็เลยมีพวกวิบากจะเยอะมากเอนดูโรฮะขับลุยป่ากัน โอเคถ้ามีเสียงรบกวนเข้ามาก็ขออภัยพี่นะตอนนี้ทุกคนนะ ว่าสปอยไทยอะ
สักบ่าย
สปอยไทยอะ เราเริ่มเหนื่อยนิดนึงเพราะว่าเดินขึ้นเนินหินนะเพราะก่อนอันนี้เราไม่ได้ถ่ายให้พี่ดูนะเราขึ้นมาถึงสักพักแล้วค่อยถ่ายทุกคน สู้ยะ น้ำดีมืดเราสามีอะ
สามี
เนาะเราไม่สามีไม่กลัวนะคนนะ เราไม่กลัว ไปนอนคืนนี้ทุกคน คนน้องผมก็เตรียมพวกยากันยุงหรือว่าเป็นพวกธูปกันยุงมาแล้วนะทุกคนไม่ต้องกลัวเรื่อง ความที่แบบว่า ยุงป่าหรือว่าไข้ป่านะทุกคนผมเตรียมพวกยาพาราเบื้องต้นด้วยยาพาราแก้ปวดหรือว่าเป็นพวกยาแก้ไข้นะ เตรียมมาเผื่อด้วยเพื่อความปลอดภัยของตัวผมและตัวน้องนะ ไปเรื่อยทุกคน ได้ถึงปลายทางหรือเปล่ายังไม่แน่ใจ ก็จะไปตามทางนี้นะ ถือว่าดิอยู่ภาษาอยู่ เราเปิดประสบการณ์ให้น้องนะทุกคน น้องอาจจะเขานอนป่ามากกว่าผมอีกแต่ว่า ซึ่งผมก็พาน้องมาอยู่บ้านก็ น่าเกือบเดือนแล้วมั้งเดือนกว่าแล้วมั้ง ที่อยู่บ้านผมอะก็อยู่แต่นอนในกระต๊อบนะ ไม่ได้ออกมานอนในป่าแบบนี้เลย วันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์ในป่ากันนะทุกคนนะ ให้น้องช่วยแชร์ประสบการณ์ให้ผมด้วยเพราะว่าน้องอยู่ป่ามากกว่าผมอีกนะ <laughs> แล้วก็ เข้าไปในป่าทุกคน หาที่นอนกัน คน ว่าเราเดินตามทางต่อจะไม่เจอเราจะไม่เจอที่พักแน่ เราจะหาที่พัก ว่าเกี่ยวว่า เดี๋ยวลงไปทาง น้ำตกอยู่ฝั่งโน้นนะน้ำอยู่ฝั่งโน้นเราลงไปทางนี้เพื่อไปหาน้ำทุกคนที่พิธาอยู่ว่าดิ ถ้าเราจะเดินตามทางอยู่เราจะไม่เจอที่พักแน่เราจะไม่เจอน้ำด้วยทุกคน ต้องหาจุดที่จะไปหาน้ำทุกคน ดิ
ใช่อ่ะ
ดิ ท้องอยู่พี่ท้องอยู่เยอะเยอะเยอะ เยอะลองจบลองไข่อยู่ น้องจะตามหลังผมมานะ จะนำทางน้องไปเอง ตอนนี้ก็เริ่มค่ำทุกคนนะ6 โมงนี้มันมืดเร็วเพราะว่าเป็นช่วงแบบว่าหน้าหนาว พระอาทิตย์ตกเร็วมากทุกคน เดิน ไปหาน้ำกันทุกคน อยู่ใกล้น้ำดีนะทุกคนเผื่อกลางคืนเราอยากจะอาบน้ำอยากจะอะไรก็ใช้น้ำได้ทุกคนนะ หรือว่าอยากจะกินน้ำถ้าน้ำไม่พอแล้วก็ใช้น้ำจากน้ำตกได้ทุกคน ดีข้อดีโยโย
ใช่โย
เออโย ดีดี เราจะไปหาน้ำนะทุกคนนะ แต่ไม่รู้ว่าช่วงนี้น้ำจะแห้งมากแค่ไหนเพราะว่า ฝนไม่ตกนานมากนะทุกคน ที่พังลายอยู่ดิ เออทางนี้แหละ
อยู่ข้างล่างอยู่
และ ว่าน่ะของจะช่วยอ่ะ
นะ
ของจะช่วยอ่ะของ ช่วยอ่ะ
มันตัวไหน
ช่วยอ่ะช่วยเหมยช่วยอ่ะ
ตัวไหน เลยโย
เออช่วยอ่ะ
ใช่ปะ
อ๋อถามว่าน้องเจ็บขานะเห็นมีแผลที่นิ้วด้วยน้องบอกไม่เจ็บเป็นแผลเก่าทุกคนนะ เริ่มแห้งแล้ว เดี๋ยวผมมาพยายามให้น้องใส่แบบขายาวผ้าใบมาแต่ว่าน้องไม่อยากใส่บอกอึดอัดนะใช้ไม่ถนัดมันไม่ถนัดเท้านะ อ๋อน้ำทำไมเงียบจัง แห้งมากทุกคน มันแห้งมาก อ๋อ ต้องคูจะ ถ้าเราไม่เจอห้างเราก็จะนอนผูกเปลนะทุกคนนะ เปลก็โอเคอยู่ก็นอนได้อยู่ แต่ว่าถ้าเปลไม่มีที่ผูกก็ใช้เป็นเสื่อนอนกันนะก็จะทำแบบที่รอบๆให้มันดูสะอาดโล่งตานะ โอ้ หาดูทำเลกันสิ โอ้ เรื่องว่า เฮ้ยทุกคนพ่อดึงได้อะ เสียงเหมือนชะนีหรือเปล่า ไก่ของครูก็เสียงใกล้มากชะนีทุกคน พ่อช่วยพ่อ อยู่หลังเขาอะโอ้คุณเหรอ อยู่อะ นี่ชุ นี่ลองดองอยู่อะ ลองตามมานะพี่ลองไม่ต้องเยอะนะ พี่ลอง ตรงนี้เพราะว่าถ้าไปต่อมันจะรกนะเราจะไม่เจอน้ำทุกคนตอนนี้เราเริ่มมาเจอน้ำตกแล้วทุกคน แต่ว่าต้องหาที่ดีกว่านี้หน่อย นี่มันแห้งไปทุกคน เรียกว่า ผมจะเริ่ม หาที่ใกล้ได้ทุกคน อีกนิดเดียว เฮ้ยทุกคนมันผมจะเริ่มคุ้นตรงนี้นะ เหมือนเคยมากับน้องแดงหรือเปล่า ที่มีต้นนี้ล้มอยู่นะ ไม่รู้ต้นอะไรอายุเยอะมากทุกคนเนี่ย ตรงนี้น้ำแห้งมากทุกคน หาที่ผมมาดูสวนหาที่ผูกเปลนอนดีกว่านะ น้ำแห้งมากแต่ว่ามันพอมีน้ำอยู่วะไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ ตรงนี้มันพอมีน้ำอยู่ นะทุกคนมันพอมีน้ำอยู่นะ สามารถใช้ประทังชีวิตได้ เฮ้ยทุกคนตรงนี้เหมาะนะ ตรงนี้เหมาะอยู่นะที่สามารถผูกเปลนะได้แล้วก็มีติดน้ำที่สามารถใช้งานน้ำได้ทุกคน <coughs> ก็ยอมไม่เสีย โย ไม่อะ มาแล้วเช้าเสีย ดูจากตรงนี้ดี ตรงนี้ก็ที่โล่งเย็นทุกคนดี ไม่ต้องกลัวนะฝนไม่น่าตกแล้วเพราะว่าฟ้าโล่งมากทุกคนเรื่องฝนไม่ต้องกลัวเลย เราค่อยอยู่คนคุยกับเขา จะแบบสัมผัสอยู่ธรรมชาติทุกคนนะ ไม่รู้จะได้อย่างใจคิดหรือเปล่า ตรงนี้ผมคุ้นๆนะมันจะเคยมาน้องแดงเมื่อก่อนโน่นนะ เคยมานอนกับน้องแดงอะ โอ้ ทุกคน ตรงนี้ที่สูงดีนะ ตรงนี้ที่สูงดีทุกคน เพราะว่าทุกคนเมื่อยอะโย หมอละโครนะ ตรงนี้โยกนะ หมอละโคร แล้วก็ โอ้ หมอมียังอยู่ละเปิด โดยมียังอยู่ละเปิด ทุกคน ตรงนี้น่านอนนะ เมื่อยทุกคน มีกล้วยไม้ทุกคน ดูดิ มีกล้วยไม้ทุกคนนะ สวยมาก ดูดิ โล่งดีมากทุกคน ฟ้าเปิดดีมากเลย ว่ายังไม่อยู่ ยังเพิ่ง แกดาไปอยู่ ฟังดู ดู เฮ้ย พ่อ ลูกไป เราจะนอนบนนี้กันนะทุกคน เหมือนจะมีรอยที่คนมานอนด้วยทุกคน นอนบนนี้กัน แล้วก็เราจะปูเสื่อ จะกวาดพื้นที่สะอาดก่อน เราจะปูเสื่อทุกคนนะ บนนี้นะ เพราะมันอยู่สูง ผมคิดว่าปลอดภัยกว่า ยิ่งสูงยิ่งดีนะ อยู่ต่ำเกินไม่ค่อยดี เพราะมันอาจจะมีพวกสัตว์มีพิษเข้ามาทุกคน เนี่ยทุกคน ข้างบนเป็นผาหินนะ โอเค เดี๋ยวผมกับน้องต้นไม้จะขอเตรียมพื้นที่ แล้วก็จะทำที่นอนกันก่อนทุกคนนะ เดี๋ยวมาดูอีกทีตอนเราเริ่มก่อไฟแล้วอีกทีนะทุกคนนะ ว่า เอา วีเขา วีเขาวะ โอเค เราจะเตรียมพื้นที่นอนแล้วก็จะมาก่อไฟกันดีกว่าทุกคน เพื่อป้องกันยุงนะทุกคน ไป โอเคพี่ๆครับ ตอนนี้ผมกับน้องต้นไม้ก็ทำการเตรียมที่นอนเรียบร้อยทุกคนนะ กวาดปุ๊บเอาเสื่อมาวางก่อนเลยเพื่อทำท่านอนกันทุกคนนะ ก็ประมาณนี้ทุกคน ผมจะให้น้องนอนฝั่งนี้ ผมนอนฝั่งนู้นนะ เพื่อป้องกันไม่ให้น้องแบบละเมอกลางคืนนะ แล้วก็นี่จุดธูปกันยุงเรียบร้อยเพื่อป้องกันยุงทุกคน แล้วก็เดี๋ยวจะไปหาฟืน ไปหาฟืนเพื่อมาก่อไฟตรงนั้นทุกคนนะ ไปหาฟืนมาก่อไฟเพื่อป้องกันยุงชั้นหนึ่ง แต่ว่าเราก็ไม่ได้เอามาปิ้งย่างหรือว่าทำกับข้าวนะทุกคน แค่ก่อไฟเพื่อให้รู้ว่ามีคนอยู่ตรงนี้ หรือว่าป้องกันพวกสัตว์ใหญ่สัตว์ร้ายคนในป่านะ อาจจะไม่มีแต่ว่าป้องกันไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยทุกคนนะ ว่าพร้อมยัง เตีย ทุกคนนี่ก็เตรียมยากันยุงกันนะ ยากันยุงพร้อมทุกคน เพื่อป้องกันยุงกลางคืน นี่ผมไม่ได้เตรียมไฟชีตมาเพราะว่าผมมั่นใจว่าฝนไม่น่าตกทุกคน กลางคืนน้ำค้างก็ไม่แรงนะช่วงเนี้ย ก็ไม่ได้หนาวมากเท่าไหร่ เราเตรียมผ้าห่มมานะทุกคน พร้อมละ โอเค เราสองคนขอไปหาฟืนแล้วจะกลับมาก่อไฟกันนะทุกคนนะ ดีกว่า โอเคครับพี่ๆทุกคนครับ ตอนนี้ผมกับน้องต้นไม้ก็ไปหาฟืนกลับมาก่อไฟเป็นที่เรียบร้อยทุกคนนี่ฮะ ก็ก่อไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะทุกคน เพื่อกลางคืนจะได้ไม่ต้องหาฟืนยากนะทุกคนนะ เราก็ป้องกันไม่ให้ไฟไหม้บ้านเหมือนกัน แบบว่าปัดข้างๆให้มันสะอาดนะ ไม่ให้มีการลามจากไฟนะทุกคน แล้วก็ไม่ให้ไฟใหญ่เกินไปทุกคนนะ นี่ก็ประมาณกำลังดี ไม่ใหญ่เกินไม่สูงเกินนะทุกคนนะ ก็แค่มีเชื้อไฟเพื่อสร้างความอบอุ่น สร้างความอบอุ่นให้เรา แล้วก็เพื่อไม่ให้มีสัตว์ร้ายเข้ามา ให้เห็นแสงสว่างว่าเรามีไฟเพื่อป้องกันตัวทุกคนนะ ว่าจะปล่อยใครอะ
จะปล่อย
<laughs> น้องเนี่ย น้องก็เนี่ยครับผม ก็ทุกคนนี่ฮะ เราเตรียม ของกินทุกคน นี่คอยอยู่เพราะเอาเชาอังสิเรานั่งกิน ขนมกันกิน ของจุกจิกแบบเคี้ยวเล่นกันทุกคนนะ ก็เยอะ นี่ทุกคนเรื่องโย เราเตรียมน้ำเปล่าไว้กินข้างๆทุกคนเรามี ของกินตรงนี้ด้วยทุกคน เดี๋ยวว่าอัง อังเลย กินขนมกับน้องทุกคนสบายมากทุกคนแบบมันชิลนะ ดูดิบรรยากาศข้างๆ มองไปรอบๆเป็นแบบว่าน้ำตกเก่าทุกคนนะไม่เก่าก็คือน้ำตกที่แบบว่า เหมือนแบบน้ำมันแห้งไปทุกคนก็เลยเป็นน้ำตกเหมือนแบบอารมณ์แบบร้างๆนิดนึงทุกคนนะ นี่ฮะ โยพออังโยอังกู น้องกินขนมกันทุกคน ถ้าหิวน้ำก็กินน้ำนี่แล้วก็ถ้าไม่พอก็กรอกกินตรงน้ำตกได้ทุกคนเพราะน้ำก็ไม่ได้สกปรกนะครับสะอาดอยู่ นี่ทุกคน นี่บรรยากาศตอนมุมกล้องหน้าทุกคนก็ประมาณนี้ก็ผมกำลังนั่งกินขนมชิวๆนะ อ่ะ อุ้ยอ่ะ
อุ้ย
ช่วยโย นี่ ซื้อนมให้น้องกินทุกคนน้องกินบำรุงร่างกายนะ ก็มีน้ำอัดลมมีขนม มีนม แล้วก็มีขนมปังทุกคนกินคู่กับนมเหมาะมากนะ ซึ่งคืนนี้เรามั่นใจว่าเราอยู่สบายแล้วเพราะเรามีของกินที่แบบว่าพอกินคืนนี้นะถือว่าเยอะอยู่ทุกคน เนี่ย โอ้ โอ้ โอ้นะ อากาศดีมากทุกคน อย่าป้อนอย่าป้อน อุ้ยอ่ะ
อุ้ย
สุดยอดครับ สู้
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 <laughs> ชิวๆทุกคนทีนี้ ก็มีลมพัดแบบบางๆทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวผมกับน้องต้นไม้ขอนั่งพักชิวๆไปก่อนเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีช่วงค่ำๆทุกคนว่าเราเป็นไงกันบ้างอากาศที่แบบว่าที่นี่นะทุกคนนะ ขอนั่งชิวๆกันก่อนนะครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ เริ่มค่ำแล้วพี่นะเริ่มมืดเรื่อยๆทุกคนนะนี่ไฟก็ติด ให้เราสร้างความอบอุ่นนะทุกคนไม่ให้ไฟดับทุกคนนะก็คอยเติมฟืนเรื่อยๆทุกคน อากาศเริ่มโพเพทุกคนเพราะว่าเริ่มเย็นมากแล้ว ก็ตอนนี้6 โมงกว่า6:45ทุกคน ว่า มาอ่ะ
มา
มาไหน นี่ก็แสงไฟแบบเข้ามาสวยมากทุกคนนะ ขนมก็เกือบหมดทุกคนก็นั่งกินที่ทุกคนสองคนนะ คุยไปกินไปทุกคน มานะ ชิวๆทุกคนชอบมากบรรยากาศอย่างนี้ครับอยู่ข้างกองไฟ แล้วก็ได้นั่งทานขนมกับน้องต้นไม้นะครับหรือว่าน้องบ่อปลาของเราเองนะฮะ มาดูบรรยากาศเฮ้ยเสียงนกร้องเพราะมาก เสียงนกแล้วก็เสียงพวก เขียดหรือเปล่าดังข้างล่างทุกคน ผมเลือกตรงนี้เพราะว่ามันสูงทุกคนที่เลือกเพราะว่ามันสูงนะมันอยู่ถือว่า มันปลอดภัยทุกคนนะเนี่ยถ้านอนข้างล่างตรงนู้นหรือว่าตรงฝั่งเนี้ย ผมคิดว่ามันจะเสี่ยงกันไปนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่ากลางคืนจะมีพวกสัตว์มีพิษหรือว่าเป็นพวกสัตว์เลื้อยคลาน เข้ามาหาเรากลางคืนหรือเปล่าเราก็อยู่ที่สูงนี่แทนนะ ตรงนี้ก็สบายปลอดโปร่งมากทุกคน เฮ้ยบรรยากาศรอบๆทุกคนดีมากเลย น้องนอนข้างนะ ยิ้มหวานเลยทุกคน
อืม
ดีใจเหมือนน้องดีใจมากวันที่ได้มานอนป่าคว้าเนี่ยใจอ่ะ
จัด
ใจก็ได้
อืม
น้องถามว่าชอบไหมว่าชอบครับผม ได้เปลี่ยนบรรยากาศนอนแล้วทุกคนดู คอยชอบ มาเลย
มา
สู้ๆเยี่ยม
สู้ เยี่ยม
ต้น
ต้น
ไม้
ไม้
ต้นไม้
ต้นไม้
สู้สู้
สู้สู้
ยังเหมยแกใหญ่ ใหญ่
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 แกเหมยอ่ะ
อืม
ขวดดูเนาะใหญ่
อืมขอดู
ขวดดู จดดูจดดู
จะดู
ภาษากะเหรี่ยงถือว่าเกิดมันจดดูทุกคนแต่ว่าถ้าเป็นภาษาไทยก็เรียกว่าใหญ่ทุกคนก็สอนน้องพูดนะทุกคนนะ โอเคเรา เมื่อโอ้ปล่อยเขานะ
อืม
เดี๋ยวกลางคืนมาดูว่าเรา จะนั่งคุยกับน้องไปเรื่อยๆทุกคนก็จะขอพักผ่อนก่อนแล้วก็ รอดูกลางคืนว่าน้องจะ นั่งคุยกับผมบ้างทุกคนก็จะให้พี่ FC มานั่งคุยกับน้องทีนะคนนะ โอเคพี่ๆครับตอนนี้ผมกับน้องต้นไม้ก็จะเตรียมตัวนอนแล้วนะเพราะว่าพักผ่อนกันมาพอสมควรแล้วคนก็นั่งชิลนั่งคุยไปนั่งทานขนมแล้วก็นั่งดูบรรยากาศรอบๆไปเรียบร้อยทุกคนก็ สวัสดีงาโซทู
อืมทู
ทกนกร้องเสียงดังมากไม่รู้นกอะไรทุกคนร้องดังลั่นป่าเลย โอเคพอเราก็ก่อไฟข้างหลังทุกคนใช่ไหมจะไฟกองหลังคือก่อไว้ทุกคนเพื่อป้องกันไม่ให้พวกสัตว์ร้ายเข้ามาหาเราทุกคนนะป้องกันตัวด้วยและป้องกันพวกสัตว์เลื้อยคลานด้วยทุกคน ก็ยังไงก็จะขอ นอนพักผ่อนกันก่อนทุกคนเดี๋ยว พบกันพรุ่งนี้เช้าที่ประมาณทุ่มกว่าทุกคน อาจจะเพลียๆเหนื่อยเพราะเดินป่ากันมาอาจจะนอนเร็วเพราะว่า <laughs> เดินขึ้นเนินขึ้นหินกันมาทุกคนก็เหนื่อยบ้างควายจะปลอดสักอย่างเดี๋ยวทั้งคุลงนะ
สบาย
<laughs> โอเคทุกคนน้องขอนอนพักผ่อนก่อนทุกคนนะก็ข้างๆเรามีพวกอาวุธเตรียมตัวนะก็มีพวกมีดอยู่ข้างบนนะป้องกันตัวมีมีดมีพวกอะไรนะเขาเรียกว่าไงมีดสั้นกับมีดพกพานะทุกคนนะ ก็ทุกคนกันก็ โซ่เลยครับ โซ่ม่วงซึ่งมันไก่อยู่ในป่าทุกคนยังไก่ป่าหรือเปล่าไม่รู้เนาะแล้วผมพกมือถือมา2เครื่องเครื่องนี้เก็บไว้สำรองเผื่อเครื่องนี้แบตหมดทุกคนก็จะพกเครื่องนี้ไว้สำรองเผื่อฉุกเฉินนะทุกคนนะโอเคพี่เดี๋ยวผมขอนอนพักผ่อนกับน้องต้นไม้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวพบกันนะครับผม ฝันดีฝันดีครับ
ฝันดีครับ
บ๊ายบาย โอ้ย อะไรเรากูเหรอ
เนี่ย
ทุกคน แล้วครูน้องบอกว่ามีคนเรียกผมนะ ผมไม่รู้ว่าใครเรียกผม ไฟไม่ ดับมือคน ดับมือคนนะ ตอนนี้ไฟยังติดอยู่ทุกคนนะ ก็ไฟก่อยังติดอยู่นะ แล้วกูอยู่อะไรนั่นก็เขาเลย เขาเลย เขาเลย
<coughs>
จับมือ จับมือมา <coughs> นี่ก็ 4 ทุ่มกว่าจะ 5 ทุ่มทุกคน ทุกคน ไฟยังติดอยู่นะ ที่ก่อไว้ทุกคนนะ เขาเลย เฮ้ย ทุกคน เฮ้ย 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 ใครวะ เดินเหรอ ครัว กูเหรอ เฮ้ย ทุกคน เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เล็กเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน ไอ้เล็กเรียกผมเหรอ ครัว ชูดะ ชูดะ เฮ้ย ทุกคน เฮ้ย ทุกคน ไอ้เล็กเรียกผมเหรอ เฮ้ย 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 ทุกคน มันไอ้เล็กเหรอ คนน้องผมเหรอ ไอ้เล็กไม่มากับผมทุกคน ไอ้เล็กไม่มากับผม ทุกคน ใครวะ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน ไอ้เล็กไม่มากับผมนะ แล้วมันมาเล็กโผล่ที่นี่วะทุกคน เฮ้ย แต่เสียงมันไม่ใช่ทุกคน เฮ้ย เสียงมันไม่ใช่ทุกคน เสียงมันน่ากลัวมากเลย ไม่ใช่เล็กทุกคน แต่ เฮ้ย ผมว่า เฮ้ย ผมว่า ทุกคน สมิงหรือเปล่าวะ พ่อ มีคนปีนเมีย มีคนปีนนะ เพื่อนแล้วทุกคน น้องบอกไม่ใช่พี่เล็กนะ น้องบอกไม่ใช่พี่เล็ก น้องบอกว่าไม่เหมือนนะทุกคนนะ เฮ้ย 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 มันไม่ใช่ทุกคน มัน การเดินการอะไรไม่ใช่ทุกคน ไม่ใช่เล็กนะ เฮ้ย เฮ้ย ว่าอะไรวะ
จู จู
ฮะ
สามี
ใช่ไหมอะ <coughs> ทุกคน น้องบอกน้องกลัวทุกคน เมื่อกี้ <coughs> ฝุ่นเข้าคอ <coughs> เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน ใครวะ เฮ้ย ทุกคน เราโทรหาเล็กก่อนทุกคนนะ ว่ามันได้มากับผมหรือเปล่าทุกคน เฮ้ย ผม เฮ้ย ทุกคน เล็กไม่มากับผมนะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย แล้วใครวะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย มันหายไปไหนวะ วะ เล็ก มึงนี่ เล็ก มึงมาหากูเหรอวะ
ไปไหน
เฮ้ย มีคนมาเรียกกู เป็นเหมือนมึงเลยเล็ก
ใคร
กูไม่รู้ มึงอยู่ไหนเนี่ย
กูอยู่เมืองกาญ
อยู่เมืองกาญเหรอ แล้วใครมาเรียกมึง กูอยู่เนี่ย กูอยู่ในต้นไม้สองคนเนี่ย นี่มาแคมปิ้งตรง
กูไม่ได้ไป
เฮ้ย แล้วใครเรียกกูวะ ทุกคน เล็กไม่ได้มา
ไม่ใช่
กูพี่เคเบ เฮ้ยทุกคนเล็กไม่ได้มาเล็กบอกว่า เล็กอยู่เมืองกาญทุกคน เฮ้ย เฮ้ยทุกคนไม่ได้แล้วทุกคนไม่ เฮ้ย ทุกคนไม่ได้เล็กเล็กอยู่เมืองกาญนะ เฮ้ยเล็กคนเล็กเล็กวางไว้ทุกคน เฮ้ยทุกคนไม่ใช่เล็กนะทุกคนเล็กอยู่เมืองกาญทุกคน แต่มันเหมือนเล็กมากนะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทุกคน เมื่อสักครู่ไม่ใช่เล็กทุกคนนะ ตอนนี้มันหายไปแล้วทุกคน เมื่อกี้น้องก็เจอเหมือนกันทุกคนนะ น้องเจอก่อนผมนะน้องได้ยินเสียงก่อนแล้วก็ผมเปิดไฟฉายมาผมเจอยืนตรงนี้ทุกคน ไม่รู้ว่าผมคิดว่าไอ้สมิงมันแปลงกายเป็นไอ้เล็กหรือเปล่าทุกคน เพื่อมาหลอกล่อผมให้ลงไป ไม่ก็ให้น้องลงไปทุกคน แล้วก็ ตอนเนี้ย สมิงมันหลุดออกมาจาก ที่น้องแดงมัดไว้ทุกคนแล้วก็น้องแดงตอนนี้ยังจับมันไม่ได้ทุกคนมันมีฤทธิ์มากกว่าเดิมเห็นคลิปน้องแดงทุกคนนะ ซึ่งผมก็ไม่คิดว่าจะมาเจอตรงนี้ทุกคนเพราะว่าผมมาก็ ไม่ได้แบบว่าไกลมากเท่าไหร่ทุกคนนะไม่ได้ไกลจากตัวหมู่บ้านมากเท่าไหร่ทุกคนนะ ว่าสมัยอะไรอะ ยังไม่เคยเชื่ออยู่ก็อยู่ที่ครับ ผมบอกให้น้องนอนก่อนทุกคนผมจะดูลาดราวก่อนนะไม่รู้ว่าจะเป็นภาพลวงตาเราสองคนหรือเปล่า เราจะแบบว่าคิดมากไปหรือเปล่าทุกคน ตอนนี้มันหายไปทุกคนนะหายไปแล้วทุกคนนะ นี่ก็4 ทุ่มเออน้องไม่เข้าเลยน้องไม่เข้าเลย คนผมจะให้น้องนอนก่อนทุกคนนะ ไม่เข้าคนไม่เข้าเลย ผมอยู่เฝ้าเวรก่อนทุกคนนะ เพื่อความปลอดภัยทุกคน ผมเตรียมมีดข้างๆแล้วนะ เมื่อกี้ผมโทรหาเล็กแล้วแล้วก็อยู่เมืองกาญทุกคนน้องเหมือนทำธุระด่วนอยู่นะทุกคน เมื่อกี้มันจะแบบเหมือนกับมันไป แล้วยังไม่ว่างคุยกับผมนะ มันมาถ่ายงานกับเพื่อนนี่ทุกคนนะ ทำงานกับเพื่อนอยู่ ผมพกมีดข้างๆก่อนนะ โอเค เดี๋ยวผมก่อไฟทุกคนเพื่อความปลอดภัยทุกคนจะไปก่อไฟไว้นะ โอเคทุกคน ขอพักให้น้องพักผ่อนก่อนทุกคนให้น้องนอนก่อนทุกคนผมอยู่เฝ้าเวรก่อนนะ เพื่อความปลอดภัยก่อนทุกคน ตอนนี้ได้ยินเสียงพวกอึ่งพวกเขียดร้องอยู่นะ เก็บมีดข้างๆติดตัวทุกคนนะ ผมนั่งเฝ้าเวรไปก่อนทุกคนให้น้องพักผ่อนไปก่อนนะให้น้องนอนก่อน เพราะว่าเมื่อกี้มันโผล่กันทุกคน เฮ้ยทุกคนทุกคนได้ยินเสียงไหม เสียงมันอะไรเดินทุกคนทุกคนได้ยินเสียงไหม นี่ผมนั่งเฝ้าเวรทุกคนนะ เฮ้ยทุกคนเสียงอะไรเดินข้างผมวะ เฮ้ยทุกคนคว้ากีตาร์คว้ากีตาร์คว้า เฮ้ยเฮ้ยทุกคนดูนี่เฮ้ยไปเฮ้ย ไป เฮ้ยไป เฮ้ยไป ไป ไป เฮ้ยทุกคนใครวะ เฮ้ย ไป ไป ขี่ไป ไป ไป เฮ้ยเฮ้ยทุกคน เฮ้ยทุกคนสมิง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  เฮ้ยไหนวะไปไหนวะ เฮ้ยพ่อจะเคยทุกคนจะเคย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทุกคนมันมีกี่ตัววะ เฮ้ย ไป เฮ้ยทุกคนสมิงแน่ๆทุกคนนี่ใช่เลยทุกคน นี่ไง ที่มัน ผมจำสีกระโปรงนะทุกคนสีที่มันใส่ผ้าถุงกระโปรงผมอยู่นะ เหมือนผ้าถุงที่มันเคยใส่ที่วัดล้างทุกคนกระโปรงสีขาวที่ทุกคน ผมว่าเนี่ยมันหลุดออกมาจากที่น้องแดงจับไว้ทุกคน ไป ไป พ่อระวังพ่อระวังพ่ออยู่ใช่พ่ออยู่ใช่ ผมบอกให้น้องระวังระวังทุกคนดูซ้ายดูขวาทุกคน ไป ทุกคนมีกี่ตัวทุกคนเมื่อกี้ ผมเจอฝั่งนี้ทุกคน นี่มันโผล่มาฝั่งนี้ทุกคน ไป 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 ขอถ่ายนะอันถ่ายเถอะขออันถ่ายเถอะ ถ่าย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  น้องบอกน้องกลัวทุกคนนะ ไป เฮ้ยขอถ่ายขอแก้วขอถ่ายเถอะขอถ่ายเถอะ เฮ้ยทุกคนไป เฮ้ยเอาไฟมาทุกคน เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนไปไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนไปไหนวะทุกคน เฮ้ยทุกคนมันหายไปไหนวะทุกคนโคตรไวเลย ผมไปเอาไฟมามันหายไปทุกคน เฮ้ยไปไหนวะคว้างทางยังไงเนี่ย โอ้ยอ่ะ โยชิโยชิเทกล้องชี้เทกล้องชี้บอกน้องเก็บของทุกคนน้องเก็บของเรียบร้อยทุกคนนะ เดี๋ยวกลับบ้านทุกคนไม่ทันแล้วทุกคนไม่ไหวทุกคน อยู่ต่อไม่ได้ทุกคนอันตรายเพราะว่าผมมากับน้องสองคนเองทุกคนนะ มันเหมือนมันเป็นภาพลวงตา มัน เหมือนปลอมตัวเป็น เล็กทุกคนออกมาเรียกผมนะ ให้ผมตายใจทุกคน แล้วก็มันก็ โผล่มาข้างไหนทุกคนเพื่อแบบจะขึ้นมาบนนี้ทุกคนนะทีนี้ผมอยู่ที่สูงไม่งั้นแย่ทุกคน ถ้าอยู่ข้างล่างผมว่าแย่นะ อ่ะโดนมันจับเข้าไปได้ทุกคนจับเข้ามาทำร้ายได้ทุกคน ผมว่าแล้วก็โอเคพี่ผมขอปิดคลิปแล้วขอเดินทางกลับไปทุกคนนะ โอเค โอเคได้ โอเคขอเก็บของกลับก่อนทุกคนไปเรียบร้อยไปแล้วไป
เจอใครแล้ว ทำให้เกิด
เออใช่โอเคทุกคนพี่ผมขอปิดคลิปแล้วก็ขอเดินทางกลับก่อนทุกคนนะเดินทางกลับก่อน